สองนาทีมีสาระกับกกต.ขอบอก
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการสองนาทีมีสาระกกต.ขอบอกครับวันนี้กกต.จะขอบอกสาระน่ารู้เรื่องการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผอ.แก้วตาโอภาสศิริวิทย์ผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบบัญชีการเงินและทรัพย์สินสำนักกิจการพรรคการเมืองที่ให้เกียรติได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับสวัสดีครับผอครับสวัสดีครับผมอยากทราบครับท่านว่าหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยครับผมสิ่งที่ผู้สมัครต้องทำเนี่ยก็คือการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะมีการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งกี่วันครับและสามารถยื่นได้ตนเองได้หรือไม่ครับ
สวัสดีค่ะ การยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครนะคะ สามารถยื่นได้ภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันเลือกตั้งค่ะแต่ในกรณีของปีนี้น่ะจะตรงกับวันที่
ครับ
ยี่สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นวันเสาร์
ครับ
ก็วันสุดท้ายในการยื่นก็จะเป็นวันจันทร์ที่
ครับ
ยี่สิบสอง มีนา สองห้าหกสี่ค่ะ เป็นวันที่จะยื่นได้วันสุดท้ายค่ะ
อืม แล้วถ้าผู้สมัครเนี่ยไม่ยื่นหรือยื่นไม่ครบถ้วนอย่างเงี้ยครับผมจะมีโทษอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โทษนะคะจะมีอยู่สองกรณีค่ะ กรณีที่ไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่าย หรือยื่นไม่ครบถ้วนนะคะ
ครับ
ก็จะมีโทษระหว่างโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน
ครับ
สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ หรือให้ศาลเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้สมัครผู้นั้นเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ส่วนอีกกรณีนึงนะคะถ้าสมมติยื่นเป็นเท็จ
อืม ครับ
ระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีค่ะแล้วก็ปรับตั้งแต่
ครับ
สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ แล้วก็ให้ศาลเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้สมัครมีกำหนด สิบ ปีค่ะ
อืมครับนี่คือเป็นโทษใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้สมัครทุกคนก็จำเป็นต้องยื่นถูกไหมครับ
จำเป็นต้องยื่นค่ะ ทั้งที่ได้และก็ไม่ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมและผอ.แก้วตาขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
แล้วพบกับสาระดีๆจากกกต.ได้ในตอนต่อไปนะครับ